มาครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนลง เอ่อสอนใช้เปิดใช้ Upscale เนาะของฝั่งค่ายฟ้าค่ายแดงเนาะสำหรับเกม Arknight endfield ไม่ว่าคุณจะเล่นในโหมด Vulkan หรือว่าโหมด เอ่อ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนาะคุณจะไม่มี option ในการปรับ Upscale พวกนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาสอนลงมาอย่างแรกเลย คุณเข้าไปในเบราว์เซอร์ของคุณเนาะแล้วคุณก็ search คำว่า Optiscaler เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นี่ แล้วคุณก็เข้ามา มันเป็น GitHub เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเขาจะก็จะมีบอกเนาะ Optiscaler คืออะไรทำอะไรได้บ้าง มันทำงานยังไงเนาะ ถ้าพอคุณเข้ามาใช่ไหมครับ มาตรง release ครับ กดตัวนี้เลย เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้า เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะ จากนั้นคุณก็โหลดปึ๊บอ่ะเลือกโฟลเดอร์เลยโหลดไปเรียบร้อยเนาะอ่ะทีนี้พอคุณโหลดเสร็จ ให้คุณเปิดไฟล์พวกนั้นเข้ามาเลย ไม่จะเป็น zip เนาะอ่ะอย่างนี้เนี่ยคุณเปิด zip มันขึ้นมา เปิดเสร็จแล้วเนาะให้คุณคุมนะ คุม copy แล้ววิธีไปที่โฟลเดอร์เกมทำไง คุณเปิดตัว launcher เกมขึ้นมาเนาะขีดสามขีดตรงนี้ ตั้งค่าเกม เปิด directory ของไฟล์ แล้วจากนั้นคุณเข้ามาเนี่ย วิธีเช็คว่ามาถูกที่ไหม ให้ดูครับ มันจะมี endfield dot exe ตรงนี้ ถ้ามาอย่างเงี้ยคือถูกแล้ว แล้วคุณ Ctrl V ไปได้เลย อันนี้ผมเคยลงมาก่อนเนาะเคยลงมาก่อน อ่ะ ก็กด replace replace อะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อ่ะ ทีนี้คุณก็ต้องหาละ วิธีลงเนี่ย คุณต้องหามา ตัวหาตัว setup underscore window bat นะ นี่ตัวนี้ เป็นตัว batch คุณก็ดับเบิลคลิกเข้าไป กด run ส่วนตัวนี้เนี่ย ที่ผมไป research มาเนี่ยตัว file name Optiscaler เนาะ มันจะมีอยู่ประมาณ มีอยู่ แปด แบบ ซึ่งของ Arknight endfield เนี่ย ถ้าคุณใช้บางตัวเนี่ย มันจะขึ้น anti cheat ของเขาเนาะ ซึ่งมันจะมีอยู่ สอง ตัวที่ไม่โดน anti cheat ก็จะมีตัวนี่ หมายเลขห้า ดี สาม ดี สิบสอง dot dll กับตัวเอ่อ WinM เนาะ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้เนาะ คุณต้องวิธีก็คือใน command prompt เนี่ยกดเลขห้า enter แล้วมันก็จะถามว่าคุณใช้การ์ดจออะไร NVIDIA หรือ Intel เนาะ จริงๆ พวก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เนาะ มันรองรับพวก ดี แอล เอส เอส อยู่แล้วเนาะ น่าจะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้การ์ดค่ายเขียว ผมใช้การ์ดค่ายแดง แต่ตัว Frame Gen เนี่ยต้องเปิดใน Vulkan แล้วเดี๋ยวก็ผมจะทำคลิปสอนอีกทีนึงเนาะ อ่ะ ทีนี้พอคุณลงเสร็จใช่ไหมมาตรงนี้ คุณก็เลือกเอาว่าโมเดลการ์ดจอของคุณเป็นของค่ายอะไรเนาะ กดเลขหนึ่งก็คือค่ายแดงค่ายฟ้า เอ เอ็ม ดี Intel เลขสองนี่ค่ายเขียว พอกดเลขหนึ่งไปเนี่ย ถ้าเป็นของ เอ เอ็ม ดี Intel เนาะ มันจะถามว่า spoof ไหม spoof อันเนี้ยมันก็คือการเหมือน เหมือนหลอกเกมอะหลอกไฟล์เกมว่าคุณใช้การ์ดค่ายเขียวอยู่เนาะ เพื่อให้เปิด ดี แอล เอส เอส หรือ Frame Gen ได้ คุณก็กดหนึ่งไป กด Enter อ่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว อ่ะ พอตัวนี้เสร็จปุ๊บ คุณก็เข้าเกมเลย จะเข้าด้วย Vulkan หรือว่า DirectX สิบเอ็ด ก็ได้เนาะ เนี่ย โดยพื้นฐานนะเกมมันจะเป็น Vulkan อยู่แล้ว แต่ว่าของผมเนี่ยมันจะมีปัญหาเนาะ Vulkan จริงๆก็เล่นได้แหละ แต่ว่าเวลา Alternate Tab รัวๆสับจอเนี่ย มัน crash ผมก็จะใช้ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เพราะว่ามันเสถียร คุณก็กดเข้าเล่นเลย กระตุกจัง อ่ะ มาทีนี้พอคุณเข้ามาในตัวเกมเนาะ โอ้ กระตุก ว่าเล่น สอง เค อัด สอง เค ไปด้วย อ่ะ เอาเป็นว่าพอคุณเข้ามาในตัวเกมเนี่ย จากเดิมเนาะ ไอ้ตรงการปรับปรุงภาพเนี่ย สำหรับคนที่ใช้ค่ายแดงค่ายฟ้าเนาะ ที่ไม่ใช่ของ NVIDIA เนี่ย เวลาคุณกดที่ ที เอ ยู ยู เนี่ย เวลากดขึ้นมาตอนแรกจะมีแค่ ที เอ ยู เนาะ แต่คราวนี้พอคุณกดเนี่ย คุณจะมี NVIDIA ดี แอล เอส เอส อ่า เนี่ย คุณก็ใช้ upscale ของอันนี้ได้ละ ก็มีให้เลือกเลย Ultra Performance Performance Balance Quality เนาะ แล้วก็ ดี แอล เอ เอ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเป็น Ultra Performance นะ อ่ะ คุณก็รู้กันว่า Ultra Performance เนี่ยภาพมันโง่เนาะ แต่ว่าพอคุณลง Optiscaler เสร็จเนี่ย คุณจะสามารถกดปุ่ม Insert บนคีย์บอร์ดเนาะ นี่ มันจะเปิด Option ตรงนี้ขึ้นมา ถามว่าทำอะไร ตั้งค่าครับ ตั้งค่าพวก Upscale ของคุณเลย เนี่ย คุณจะสามารถเลือกเวอร์ชันได้ เห็นไหมเนี่ย จะมี เอ็กซ์ อี เอส เอส ของ Intel เนาะ แต่ว่าของ Intel เนี่ย ถ้าจะ ถ้าลองเนี่ย กับเกมนี้เนี่ย แม่งใช้ไม่ได้ คุณอาจใช้ได้แค่ เอฟ เอส อาร์ เนาะ ถ้าเป็นของการ์ดค่าย ค่ายฟ้าก็ทำได้อยู่เนาะ คือคุณแปลง upscale เอ็กซ์ อี เอส เอส เป็น เอฟ เอส อาร์ เนาะ อ่ะ ทีนี้ นี่ คุณจะมี เอฟ เอส อาร์ สอง เอฟ เอส อาร์ สาม เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็คือใช้ เอฟ เอส อาร์ ของ DirectX สิบสอง เนาะ บน DirectX สิบเอ็ด อันเนี้ยผมเปลี่ยนเป็นตัว เอฟ เอส อาร์ สาม เนาะ นี่ก็จะมีให้เลือกเนาะ จริงๆมันจะใช้ตัว เอฟ เอส อาร์ สี่ ได้ด้วย ตัวเดี๋ยวผมมาสอนอีกทีนึง อ่ะ คุณพอคุณเลือกอะไรเสร็จเนาะ กด Change Upscaler ตรงนี้ พอเลือกเวอร์ชันตรงนี้ Change Up ตัวนี้ คุณจะสามารถกด Save ไอ เอ็น ไอ เนาะ กด Save ไอ เอ็น ไอ นี่ แล้วคุณก็วิ่งเล่นได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมลอง ดี แอล เอ ก็ได้เนาะ แต่ว่าคอมกากเนี่ยอัด สอง เค กระตุก อ่ะ เดี๋ยวลองเอา Quality อ่ะ สวยงามเนาะ แต่ว่าปัญหาของตัวเนี้ยที่ผมเจอก็คือ เวลาอยู่ใกล้ตัวละครเนาะ มันจะมีการแบบจางตัวละครมันจาง แล้วถ้าเป็นตัว เอฟ เอส อาร์ เนี่ย มันถ้าเป็นเวอร์ชันสามเนาะ ไม่ใช่สี่เนี่ย มันจะ ghosting เห็นไหม น่าเกลียด แต่ก็นั่นแหละ ไม่เป็นไร อ่ะ เนี่ยเราลอง ไอตัว อ่า Optiscaler เนี่ย สามารถกด insert แล้วก็นี่ เอฟ พี เอส overlay เนาะ คุณสามารถเปิดได้ อ่ะเนี่ยตัวเนี้ย ตั้งค่าตำแหน่ง ตั้งค่าว่าจะดูอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมลองเลือกเป็น full เนาะ แบบดูมาเลย เซฟไปใน แล้วกด insert ปิด นี่ frame rate หนึ่งร้อย average หนึ่งร้อย นี่เห็นไหม คุณจะเห็นว่าเนี่ย ดี แอล เอส เอส แปลงเป็น เอฟ เอส อาร์ อ่า frame time นิ่งๆ เก้าสิบ เฟรม มีกระตุกบ้าง ไม่มีการ capture ลื่นๆไม่มีปัญหา ถ้าไม่ได้อัดก็ลื่นๆ สบายๆเลย มีแรมการ์ดจอเต็มเชี่ยนั่นแหละ อ่ะ ก็แค่นี้เนาะ ถ้ามีตรงไหนไม่เคลียร์ก็เดี๋ยวมาทำคลิปสอนเพิ่มให้ ไว้เจอกันครับ